คำถามทำให้เกิดความรู้ คุณวชิระ พุกเพ็ชร ผู้บริหารระดับแกรนด์พาราไดซ์ท่านกล่าวไว้แบบนั้นค่ะ เพราะในวัยเด็ก คุณวชิระไม่เคยรู้ว่ากิฟฟารีนคืออะไร ทำไมแม่ต้องทำ ทำไมแม่สนุกกับการพบปะคนจำนวนมาก และสุดท้าย ทำไมเขาต้องมาสานต่อในธุรกิจของแม่ที่เขาไม่เคยใส่ใจเลย จนวันนี้วันที่คุณวชิระมีรายได้เดือนละกว่าแสนบาท ความรักความเข้าใจในกิฟฟารีนกลับเพิ่มพูนอย่างท่วมท้น วันนี้ท่านจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ทำแม่จะหยุดทำไปแล้ว แต่เครือข่ายตรงเนี้ยป๊อปสามารถโอนรับเป็นมรดกได้นะ โอกาสของพี่ป๊อปเนี่ยมันมาแล้ว อยากให้พี่ป๊อปอะลองกลับมาทำดู จากที่ปัจจุบันเนี้ยเรามีรายได้อยู่แค่เดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาทสองหมื่นเงี้ย กับที่เราจะมาคว้าเอาเป็นเงินหลักแสนเนี่ย มันดีกว่าไหม